ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับ มื้อนี้ก็เป็น วันที่ วันที่สองนะครับช่วงแรงๆของวันที่สอง พฤศจิกายนหกห้านะครับ เอามื้อนี้แอดก็จะมีสูตรนะครับ สูตรเก่าสูตรโบราณมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านคือเก่าเนาะครับเนาะในงวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับ ตามอยู่ในสูตรนะครับจะเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับแต่ว่าแอดจับคู่ให้ ไปเข้าอยู่ที่ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับส่วนศูนย์หกว่าเป็น ตัวเก่าก็เลยบ่ได้ ลง นะครับบ่ได้จับออกมาให้นะครับ สำหรับท่านใดที่จับเต็มสูตรนะครับก็คือเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ เอางวดนี้ จะ มีตัวใดบ้างนะครับสำหรับสูตรนี้จะมีหลายตัวบอ มาไปเบิงไปชมน้ำกันครับ คุณพ่อคุณแม่เฮาครับ สำหรับสูตร โบราณตำนานเก่าแก่นะครับ กันเยอะทีเดียวนะครับสำหรับ เศรษฐีเรือนในนะครับ ถ้าออกดอกแบบนี้นะครับตัวเลขแนวทาง ไม่ว่าจะเป็นสูตรหรือว่าไปนั่งขอนะครับจะเข้านะครับ ซึ่งบานมานี่ สองงวดมานี่ เข้าทั้งสองงวดนะครับ หนึ่งห้าก็เข้านะครับปล่อยเก้าหนึ่งห้าในงวด ก่อนนะครับงวดที่ผ่านมานะครับศูนย์สามเจ็ด สามเจ็ดศูนย์นะครับเข้าสองตัวอีกนะครับแล้ว มาลุ้นกันนะครับว่าในงวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายนหกห้านี่จะเข้าอีกบ่นะครับสำหรับตัวเลขแนวทาง นะครับบ่ว่าจะเป็นสูตรหรือว่า อทองใสไปนั่งเองนะครับจะเข้าอีกหรือไม่ ไปเบิ่ง ไปชมลุ้นกันนะครับในงวดนี้นะครับ แดดร้อนจัดนะครับนี่ครับทั้งวัน ว่าน มหาโชคสีทิศกำลังออกดอกอีกแล้วนะครับ ถ้าออกดอกมาจะได้โชคเลยนะครับนี่ครับเริ่มออกดอกใส่งวดนี้พอดีเลยนะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลามาเข้าไปเบิ้ง ไปชมสูตรกันครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ไปดูไปชมสูตรกันนะครับ โอ้ นี่ก็ไม่แง่แง่นะครับไม้มงคลเช่นกันนะครับ ไม้แย่ๆนะครับ นี่แหละครับสูตรนี่แหละครับในงวดที่ผ่านมาก็ดีนะครับ สูตรนี้แหละนะครับ จับคู่นะครับ เจ็ดศูนย์นะครับถ้าจับถูกนะครับเจ็ดศูนย์ก็เข้า ศูนย์หกก็เข้านะครับศูนย์หกก็เข้า แต่ว่าแอดจับออกมาแล้วมาได้ศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะมาได้ศูนย์เจ็ด สำหรับท่านใดที่กลับเข้านะครับเจ็ดศูนย์นะครับ ส่วนศูนย์หกบ่ได้จับออกมานะครับเพราะว่า ว่าออกมาแล้วนะครับ แต่ว่ามาจับในสามตัวเป็น หกศูนย์สี่นะครับสี่ศูนย์หก ก็คือผาดเนาะครับเนาะ เอาในงวดนี้นะครับจะเป็นจังใดกะ มาเบิ่งมาชมต่อนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ จับคู่พลาดนะครับ ในงวดที่ผ่านมาเลยบ่เข้าบนเข้าล่างนะครับ แต่ว่าก็มีผู้เพิ่นจับเอาได้นะครับ มี เอฟ ซี บางท่านนะครับเพิ่นจับเล่นนะครับ เพราะว่า เพิ่นมักจะจับเล่นอยู่ช่วงล่างๆนี่นะครับ เพราะว่าช่วงข้างบนจะบ่ค่อยเข้ากันนะครับ จะ เอาสองบรรทัดล่างนะครับ เพิ่นก็ได้กันทั้งศูนย์หกและก็ เจ็ดศูนย์นะครับก็ดีใจนำสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ รู้จักสูตรนี้แล้วนะครับเพิ่นจับเอาเป็นนะครับเพิ่นได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ เอาที่นี่ มาเบิ่ง สูตรของงวดประจำวันที่สิบหก พฤศจิกายนหกห้าจะเป็นตัวใด นะครับ นี่ครับ ในในงวด ที่ผ่านมาอ๋อขออธิบายอีกแป๊บนึงนะครับ เด่นเจ็ดนะครับ ในงวดที่ผ่านมาเด่นเจ็ด รองสามไม่เข้านะครับ ตัวกันคือศูนย์กับห้านะครับ คือ เป็น ตัวประกบกันได้เลยนะครับเจ็ดศูนย์นะครับ งวดนี้ มาเบิ่งกันนะครับว่าได้ตัวใด เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นี่นะครับฉลากออกวันพุธนะครับ อยู่ในตารางจะมีสี่ สองตัวตัดออกตัวหนึ่งนะครับห้ามีสองตัวตัดออกนะครับ แล้วก็มีเจ็ด เห็นกันมาเนาะครับ แล้วก็มีเจ็ดมีหนึ่งนะครับ นะครับ มีสี่มีห้า มีแปดมีเจ็ดมีศูนย์มีหนึ่งนะครับงวดนี้หน่อยโตนะครับ ก็คือ ตัดออกแล้วจะเหลือมีสี่มีห้ามีแปดมีศูนย์มีเจ็ดมีหนึ่งนะครับ มีหกตัวนะครับในงวดนี้นะครับงวดนี้น้อยตัวนะครับ เลขในตารางมีหกตัวนะครับ จะมี ในตารางจะมีอยู่หกตัวก็คือ มีห้ามีสี่มีแปดมีเจ็ดนะครับเจ็ดตัวนี้บ่ชัดเจนแอดมาเขียนไว้รอบนอกเฉยๆนะครับ มีห้ามีสี่มีแปดมีเจ็ดมีศูนย์มีหนึ่งนะครับจับคู่ อ๋อเด่นนะครับ เด่นสี่ รองศูนย์กันเจ็ดนะครับในงวดนี้นะครับ จับคู่สามตัวศูนย์สี่เจ็ด สี่แปดศูนย์ ศูนย์แปดห้า หนึ่งแปดเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ด สี่แปดหนึ่ง หนึ่งห้าเจ็ด แปดศูนย์หนึ่งนะครับวงกลมให้ที่ศูนย์สี่เจ็ด สี่แปดศูนย์ ศูนย์แปดห้านะครับสำหรับสามตัว กัดทั้งโต๊ดทั้งเต่งไว้ด้วยครับเด้อ จับคู่สองตัวบนล่างนะครับกลับด้วยนะครับหนึ่งแปดศูนย์สี่ สี่สอง สี่แปด ห้าหนึ่ง ห้าแปด เจ็ดสี่ แปดเจ็ดนะครับ กับวงกลมให้ที่สี่สอง ห้าแปด เจ็ดสี่แต่ว่าบางท่านอาจจะสงสัยนะครับว่า อยู่ในตารางพอมีสองชั้นใดถึงมีสี่สองนะครับสำหรับสี่สองตัวนี้นะครับมีอีกสูตรหนึ่งนะครับถ้าสีมานะครับจะมี ศูนย์สี่กับสี่สองเท่านั้นนะครับ และสี่แปดนะครับแอดก็เรียกมาลงในนี้เลยนะครับ สองสูตรมารวมกันนะครับ ก็มาตรงกันอยู่ที่สี่สองนะครับเด้อก็เลยวงกลมให้เลยนะครับที่สี่สองนะครับ วงกลมให้ที่สี่สองไปเลยนะครับ ชัดเจนกันมาเนาะกับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ เอาก็ให้ พินิจพิจารณาให้ดีๆนะครับทางช่องให้เป็นเพียงแค่แนวทางในการจัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่ สิบหกพฤศจิกายนหกห้าเท่านั้นนะครับ บ่ได้มอมเมาให้ลุ่มหลงในการพนันสิ่งอื่นแต่ประการใดนะครับมักชอบก็ค่อยจัดคัดกระพานนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ สำหรับสูตรในงวดนี้มีเพียงแค่นี้เนาะครับน้องมาฝากพี่ตอนน้องมาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮานะครับ ถ้ามักถ้าชอบสลากกินแบ่งรัฐบาลมากก็รีบหยิบจับไปเลยนะครับ เอาสำหรับในคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แก่ทางช่อง ทองใสพารวย คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ชมอย่างไม่ข้ามโฆษณาถือว่าท่านล้ำเลิศประเสริฐศรีคอมเมนต์ด้วยขอให้ท่าน นั้นโชคดี นะครับในรางวัลใหญ่ๆ กันไป ขอให้ท่านได้รางวัลใหญ่ๆได้โชคได้ชัยกันไปด้วยกันนะครับ ในงวดนี้นะครับให้เขา สามตัวบนสองตัวล่างสองตัวบน ตรงๆนะครับหรือว่า ให้ท่าน ได้ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเลขหน้าสามตัวเลขท้ายสามตัวหรือว่ารางวัลใหญ่ๆ กันขึ้นไปนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ ขอลาพระจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้ตามต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีกันทุกทุกท่าน ได้โชคกันทุกคนครับผม